เปลี่ยนลุคเสื้อยืดธรรมดานะคะ ให้กลายเป็นลุคสาวแซ่บไปเลยนะทุกคน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง KaayKukz นะคะ วันนี้นะทุกคนกุ๊กไก่ก็มีไอเดียจะมานำเสนออีกแล้วนะคะ เชื่อว่าต้องถูกใจสาวๆหลาย ๆ คนแน่ๆเลย ไอเดียนี้นะบอกเลยว่าปังมาก ซึ่งไอเดียที่กุ๊กไก่จะมานำเสนอในวันนี้นะทุกคนก็คือเปลี่ยนลุคเสื้อยืดธรรมดานะคะ ให้กลายเป็นลุคสาวแซ่บไปเลยนะทุกคน เชื่อว่าแบบผู้หญิงหลายๆคนก็อยากโชว์เรือนร่างของตัวเองใช่ไหมแน่นอน เพราะว่ากุ๊กไก่ก็แบบเป็นหนึ่งในนั้น แบบพอเรามีเอวบางๆเนี่ยเราก็อยากโชว์เนาะสำหรับใครที่ไม่มีก็อย่าไปเครียดนะทุกคน มันลดได้แล้วก็สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเพื่อไม่รีรองั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพราะว่าแซ่บมากบอกเลย
แบบแรกนะคะ ทุกคนก็ให้เราไขว้มือแบบนี้ แล้วก็ดึงเสื้อ มาสลับกัน แล้วก็เอาชายหนึ่งใส่อีกชายหนึ่งนะทุกคน แล้วก็มันจะเป็น ก้อนแบบนี้เลยค่ะ แบบที่สองนะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยแต่แค่อยู่ด้านข้างนะคะ ก็จะออกแนวแบบสาวเปรี้ยวๆหน่อยนะทุกคนก็จะอยู่แบบปลายๆก็เอาอีกชายใส่อีกชายเหมือนเมื่อกี้เลยนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แบบที่3นะก็จะใช้หนังยางช่วยนะ แต่ว่าก็จะเป็นทรงแบบเมื่อกี้เลยสำหรับใครที่ต้องการแบบให้มันแน่นๆหรือว่า มัดไม่เป็นนะทุกคนก็ใช้หนังยางมัดได้เลย นี่ก็จะเป็นจุกเหมือนกันแบบนี้เลยค่ะ แบบที่4นะคะก็จะเหมือนแบบที่2นะคะ แต่เราแค่ใช้ยางวงรัดเอานะคะ ก็ สำหรับคนที่มัดแล้วกลัวมันไม่แน่นพอนะคะกุ๊กไก่ก็ว่าใช้หนังยางก็สวยดีเหมือนกันค่ะ แบบที่5นะคะ ก็ให้รวบ เสื้อของเรานะคะขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ ม้วนนะคะให้เป็นแบบก้อนหอยนะทุกคน แล้วก็เอานิ้วสอดให้เหลือรูไว้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะเอาปลายเสื้อใส่เข้าไปในรูเพื่อมัดนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบให้มีปลายเสื้อก็สามารถเอายัดเข้าไปเก็บได้เลยนะทุกคน ดึงปลายเชือกให้แน่นๆเลยนะคะ จะได้อยู่ได้นานๆ นี่ก็จะออกเป็นลุคแบบสาวเปรี้ยวๆแซ่บๆแบบนี้แล้วค่ะ แบบสุดท้ายแล้วค่ะ แบบนี้นะคะก็จะง่ายมากๆเลยก็แค่ม้วนปลายทั้งสองข้างอย่างนี้นะคะทุกคนให้แน่นๆเป็นแบบเกลียวๆแล้วก็ ยัดเข้าไปด้านในเสื้อเลยนะทุกคนแล้วมันจะแบบแน่นมากก็จะกลายเป็นเสื้อเอวลอยแบบนี้ค่ะ ก็จะโชว์พุงของเราเล็กน้อยนะคะก็จะดูเซ็กซี่นิดๆประมาณนี้เลยค่ะ